โหระพา แกงหมูพี่น้อง แกงหมูใส่บะเขือ ให้กินแลง ผัดพริกแกงให้แตกมันก่อนจ้าเพื่อนๆใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด ผัดให้แตกมันก่อน ผัดให้แตกมันแล้วก็ใส่หมูที่เราหั่นเตรียมไว้ หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นล้างน้ำสะอาดแล้วก็เตรียมไว้ ผัดพริกแกง ผัดไปเรื่อยๆจ้าหอมๆกะทิแตกมันแล้ว เริ่มแตกมันแล้วหอมแล้ว ที่แตกมันแล้วเราใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป ที่แตกมันแล้วใส่หมูลงไปเลยจ้า หมูเราล้างเราหั่นเป็นแว่นแล้วก็ล้าง ล้างเรียบร้อย ล้างเกลือให้สะอาด ผัด แตกมันดีครับพุ่นน่ะ เจใส่บะเขือบะเขือหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้จ้ะ แช่น้ำเกลือไว้ เติมน้ำลงไปจ้ะ เติมน้ำนิดหน่อย น้ำเราล้างเอากะทินี่แหละใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูดใส่พริกใส่มะเขือลงไปเลย เกลือที่เราล้าง แช่น้ำเกลือไว้จ้ะใส่ลงไป หอมหอมกะทิ เครื่องเลยจ้า ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม น้ำตาลจ้า ชูรส ซอสหอยลงไปเลยจ้าเพื่อนๆขาดบ่ได้คือ รสดี ปรุง ปรุงรสตามใจฉันเลยจ้ามักรสใดก็ ปรุงเอา มะเขือสุกแล้วก็โอเคจ้าเพราะหมูสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย โหระพาหอมๆจ้า ใส่โหระพาลงไปเลยจ้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อย นึ่งข้าวเจ้า จ้าเพื่อนๆ บ่แม่นข้าวเหนียวเด้นี่ ยายเกนึ่งข้าวเจ้า นึ่งข้าวเจ้าใหม่ แซ่บแซ่บ ข้าวข้าวเจ้าใหม่เรามานึ่งเอา บ่ต้องบ่หุง หุงมันแฉะแหม เลยใช้แบบนึ่งคือข้าวเหนียวนี่ล่ะ แซ่บคัก